หน้าตรงนะพี่วิดีโอเป็นไงบ้างเจ้าสาวสวัสดีค่ะสบายดีร้อนนิดหน่อยร้อนนิดหน่อยเปิดแอร์ซิดีนะ ก็ไม่อยากอยู่นะต้องเราต้องกัดให้อยู่นะบางทีนะ่ะบางทีมันลื่นผ้ามันลื่นไปหมดเลยต้องกัดตลอด เห็นไหมยังจะต้องมีคุมอีกซ้อนหนึ่งโอ้โหระยะอะไรทีนี้ไม่ต้องทำผมครอบอย่างเดียวใช่ไม่ต้องทำอะไรเลยเลยมันแค่คุมคุมอันนี้คุมก็ออกมาสวยแล้วคุมออกมานี่ก็ไม่ต้องเกิดทำผมหรือเปล่างามกว่างามกว่าพอกันใช้เวลาก็ระยะไปหมดเลยเนาะ ามากเพื่อช่วยให้มันดึงไงให้นดึงให้มันอย่แตนี้เส็และอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ล้วโอเค ี่ไไปหนแล้วคะเอายืนคู่กับเจ้าสาวหน่อยสาวสาวสองสองสาวอยู่คู่กับเจ้าสาวหน่อยอีทเรียกผู้ชายนี่มาใส่หัวหน่อยอันนี้วิดีโอนะเอาเข้าไปสิสามสาวเลยเอาไอพรเจ้าสาวหน่อยแล้วไอพรเจ้าสาวหน่อยแล้วเอาไอพรเจ้าสาวหน่อยวิดีโอ É...